บทตอนใต้แสงธรรม พื้นที่เล็กๆของใจ ที่เราจะมานั่งพักฟังเสียงธรรมไปด้วยกัน ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย
ธรรมะของคนรวย วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการหาเงินอย่างมีธรรมะ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ขัดกันใช่ไหม ธรรมะกับความรวย ธรรมะกับธุรกิจ ธรรมะกับการหาเงิน หลายคนมักเข้าใจผิดว่าถ้าจะเป็นคนดีต้องอยู่ห่างๆเงินทอง แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้ามิได้เคยสอนให้เราหนีความมั่งคั่ง ท่านสอนเพียงว่า จงหามาโดยสุจริต ไม่เบียดเบียน ไม่โลภ คลิปนี้ไม่ใช่ธรรมะสอนบาปบุญแบบเดิมๆ แต่คือแนวคิดที่จะทำให้คุณหาเงินเก่งขึ้น โดยที่ไม่หลุดจากความดี 1. รากของความรวยอยู่ที่ความคิด การหาเงินไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องโลกีที่ต้องปฏิเสธ แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเรา คนที่จนตลอดชีวิตไม่ใช่เพราะขาดโอกาส แต่เพราะเขาคิดแบบคนจน กลัวเสี่ยง กลัวเหนื่อย กลัวผิดหวัง แต่คนที่รวยแบบมีธรรมะ เริ่มต้นที่คิดให้ถูก ไม่ใช่แค่คิดจะเอาเงิน แต่คิดว่าจะให้คุณค่าอะไรกับโลกนี้ได้บ้าง เพราะความรวยคือผลลัพธ์ของการเป็นคนมีประโยชน์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีหัวใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นใหญ่ใจนำหน้า ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความโลภ เราจะไล่ล่าทุกอย่างอย่างไม่รู้พอ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยปัญญา เราจะสร้างทุกอย่างได้อย่างมั่นคง 2. วิธีคิดแบบคนหาเงินเก่ง คนที่หาเงินเก่งไม่ใช่แค่คนฉลาด แต่คือคนที่คิดเป็นบวกทำด้วยความดี วิธีคิดแบบคนหาเงินเก่งในทางธรรมคือ อย่าคิดแค่รวยเร็ว แต่ให้คิดว่าเราทำอะไรที่มีคุณค่า อย่าขายของเพราะอยากได้กำไร แต่ให้ขายเพราะอยากช่วย อย่ากลัวการเหนื่อย เพราะความเหนื่อยคือครูที่ดีที่สุด เพราะความมั่งคั่งในโลกนี้ ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากการให้ที่ต่อเนื่อง และความซื่อสัตย์ที่ยั่งยืน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลผู้เลี้ยงชีพโดยสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญทั้งทรัพย์และธรรม รวยที่แท้คือรวยจากการทำสิ่งที่ไม่หลอกใครและไม่หลอกตัวเอง 3. ขยันแบบมีธรรมะกับขยันแบบเผาตัวเอง ทุกวันนี้คนมากมายเขาขยันมาก แต่ขยันไปด้วยความกลัวไม่ใช่ปัญญา กลัวไม่มีเงิน กลัวไม่เท่าคนอื่น กลัวคำดูถูก ขยันแบบนี้จะทำให้รวยแบบทุกข์ใจ แต่ถ้าเราขยันด้วยศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่ทำ เหนื่อยแต่ไม่ทุกข์ ท้อแต่ไม่ถอย นี่แหละ คือขยันแบบมีธรรมะ เหมือนชาวสวนที่ปลูกต้นไม้ด้วยใจรัก วันแรกไม่มีใครเห็น แต่วันหนึ่งผลมันจะปรากฏ และที่สำคัญไม่มีใครแย่งเราได้ เพราะมันคือผลของกรรมดีที่เราปลูกเอง หาเงินถูกทางไม่หลุดจากสัมมาอาชีวะ การหาเงินไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราหาเงินอย่างไร เพราะรายได้ที่มากไม่ได้แปลว่าเป็นบุญ ถ้ามันมาพร้อมกับความเครียด ความกลัว หรือความรู้สึกผิดในใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสัมมาอาชีวะ ซึ่งหมายถึงการเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม ไม่ใช่แค่ไม่โกง แต่คือไม่เบียดเบียนทั้งคนอื่นและตัวเราเอง มีอาชีพบางอย่างแม้จะได้เงินดี แต่ถ้าสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น หรือทำให้ใจเราหมอง สุดท้ายเงินที่ได้มาก็ไม่อาจซื้อความสงบสุขได้ พระพุทธเจ้าทรงห้ามอาชีพ5อย่างได้แก่ ค้าขายอาวุธ ค้าสัตว์เพื่อฆ่า ค้ายาพิษ ค้ายาเสพติด ค้าเครื่องดื่มมึนเมา นี่ไม่ใช่ข้อห้ามที่บีบบังคับ แต่คือเกราะป้องกันไม่ให้เราสร้างกรรมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราในภายหลัง คนที่หาเงินด้วยสัมมาอาชีวะคือคนที่แม้จะเหนื่อย แต่ใจไม่ทุกข์ แม้แต่ใช้เวลา แต่ก็เป็นรายได้ที่เย็นและสะอาด เงินเย็นคือเงินที่ใช้แล้วใจสบาย เพราะรู้ว่าเราหามาอย่างซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนใคร ต่างจากเงินร้อนนะ ที่แม้จะได้มาง่าย แต่เอามานอนกอดก็ไม่สบายใจ ยิ่งมากยิ่งกังวล ยิ่งต้องซ่อน ยิ่งต้องปกปิด ลองถามตัวเองดูว่า เงินที่เราหาได้ทุกวันนี้ มันพาเรานอนหลับง่ายขึ้น หรือทำให้นอนไม่หลับ เพราะในท้ายที่สุด ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีที่ตัดสินความสุข แต่คือความรู้สึกของเราตอนที่ใช้มัน หาเงินถูกทาง แม้จะไม่รวยที่สุดในโลก แต่จะเป็นความรวยที่ไม่ต้องแลกด้วยจิตวิญญาณ และนั่นแหละคือรวยแบบธรรมะ รวยแบบที่ไม่หลุดจากความดี 5. ทาน ศีล ภาวนา กุญแจลับของคนรวยที่ไม่ทุกข์ ในโลกของการแข่งขัน เราอาจคิดว่าความรวยมันมาจากการสะสมเงินทอง สะสมทรัพย์สิน สะสมชื่อเสียง แต่ในทางธรรม ความรวยที่แท้จริงมาจากการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า คนที่รวยอย่างมีความสุข ต้องมีทาน ศีล และภาวนา สามสิ่งนี้คือเสาหลักของชีวิตที่มั่นคง ไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพอะไร อยู่ในสถานะใด สามข้อนี้คือฐานรากที่ไม่มีใครพรากเราไปได้ ทานคือการให้ ไม่ใช่ให้เงิน แต่ให้ด้วยหัวใจ ให้รอยยิ้ม ให้คำปลอบโยน ให้แรงบันดาลใจ บางครั้งเราแค่ฟังใครสักคนด้วยความเข้าใจ เราก็ได้ให้แล้ว ในแบบที่ประเมินค่าไม่ได้เลย การให้ไม่ทำให้เราจน แต่จะทำให้ใจเรายิ่งมั่งมีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสายน้ำยิ่งไหล ยิ่งใส ยิ่งบริสุทธิ์ ศีลคือการไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเอง ศีลไม่ใช่เรื่องของคนดีเท่านั้น แต่คือเข็มทิศที่คอยพาเรากลับสู่เส้นทางแห่งความถูกต้อง คนที่มีศีลเหมือนคนที่เดินในทางที่มั่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับผิด ไม่ต้องหลบซ่อน เพราะชีวิตโปร่งใส สบายใจทุกก้าว ภาวนาคือการฝึกใจ ไม่ใช่แค่หลับตานั่งสมาธิ แต่คือรู้ทันความคิดของตัวเองในทุกวัน สติคือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราไม่หลง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ล้มเพราะความอยาก เมื่อใจนิ่ง เราจะรู้ว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้มีครบ แต่เกิดขึ้นได้ทันที เมื่อเรารู้จักพอ ทาน ศีล ภาวนา คือของขวัญจากพระพุทธองค์ที่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องขอจากใคร แต่เราสามารถเริ่มใช้ได้ทันที แม้จะมีเงินเพียงน้อยนิด แต่ถ้าใจเราอุดม เราก็เป็นเศรษฐีทางปัญญาตั้งแต่วันนี้ หาเงินที่พอใจ คือเส้นชัยของชีวิต คนที่รวยจริงไม่ใช่คนที่มีมากที่สุด แต่คือคนที่พอกับสิ่งที่มี รู้จักพอ แต่ไม่หยุดพัฒนา มีศีล มีปัญญา มีความเพียร ชีวิตจะเบา ใจจะโปร่ง และความร่ำรวยก็จะมาหาเราเอง แบบที่เราไม่ต้องไปไล่ให้มันเหนื่อยเลย เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครจะมีมากกว่ากัน แต่คือการเดินทางเพื่อเรียนรู้ว่าเราจะอยู่กับสิ่งที่มีด้วยใจที่สงบได้อย่างไร หาเงินไม่ผิด แต่จงหาแบบที่ไม่หลง รวยไม่ผิด แต่จงรวยแบบที่ไม่ทุกข์ ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมา ถ้าใจยังเบิกบาน ยังมีแรงให้ ยังไม่ลืมความดี นั่นแหละ คือความสำเร็จที่แท้จริงแล้ว บางครั้งเรามัวแต่มองหาเส้นชัย จนลืมไปว่าทุกก้าวเล็กๆที่เราทำด้วยธรรมะ นั่นแหละคือความงดงามของชีวิตที่แท้จริงแล้ว ขอให้คุณรวยขึ้นทุกวัน ทั้งเงินและความสุขในหัวใจ และจงอย่าลืมว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้ว่างก่อน แต่คือสิ่งที่เราพกไปได้ทุกครั้งที่ใช้ชีวิต
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยกัน บทตอนใต้แสงธรรม ยังมีเรื่องราวรอคุณอยู่ กดติดตามเพื่อรับฟังต่อ ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย